เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมมนุษย์เราถึงหมกมุ่นกับการสร้างอะไรให้สูงขึ้นเรื่อยๆ มันหวนเป็นสัญชาตญาณบางอย่างที่ฝังลึกมาเป็นพันๆปีเลยนะคะ
อืม เป็นความทะเยอทะยานที่อยู่กับเรามานานมากจริง ๆ ครับ จากกองหินมหึมาในอดีต มาจนถึงแท่งแก้วเสียดฟ้าในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันว่าวิวัฒนาการทางวิศวกรรม มันน่าทึ่งขนาดไหน โดยจะเปรียบเทียบสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสองยุคเลย
พีระมิดแห่งอียิปต์โบราณ กับตึกร้าฟ้าในยุคของเรา
เราจะมาดูกันนะคะว่ามนุษย์เราต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง กับลมพายุยังไง
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เหตุผลที่เราสร้างมันนะครับ มันเปลี่ยนจากเรื่องของจิตวิญญาณไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจได้ยังไง
นั่นสิคะ น่าคิดมากเลย กองหินที่ตันตัน กับโครงเหล็กกับกระจกที่โปร่งโปร่งทำไมของที่ต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ ถึงสะท้อนความทะเยอทะยานเดียวกันได้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากศัตรูตัวแรกสุดของทุกสิ่งก่อสร้างเลย แรงโน้มถ่วง
ใช่เลยครับศัตรูตัวฉกาจ
ดูเหมือนว่าวิธีที่คนโบราณกับคนยุคใหม่รับมือกับมันนี่ เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ
คนละเรื่องเลยครับ มันคือการสู้กันของมวลปะทะกับโครงสร้าง พีระมิดเนี่ย คือตัวแทนของปรัชญายิ่งใหญ่ ยิ่งแข็งแรงเลย
คือใช้ความหนักเข้าสู้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช้มวลมหาศาลสู้กับแรงโน้มถ่วงตรงๆเลย มันคือกองหินที่เรียงตัวกันจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน หัวใจของมันคือกำลังรับแรงอัดของหินปูนกับหินแกรนิต
อ๋อ คือยิ่งโดนกดทับกันแน่นๆ ก็ยิ่งแข็งแรง
ถูกต้องครับ แล้วด้วยรูปทรงสามเหลี่ยมฐานกว้างๆเนี่ย จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำมาก เลยเสถียรสุด
แปลว่ามันแข็งแกร่งทนทานแบบอมตะเลย แต่ข้อเสียใหญ่หลวงก็คือ ข้างในแทบจะไม่มีที่ให้ใช้สอยเลยใช่ไหมคะ คือมันก็คือหินก้อนยักษ์ที่มีแค่ทางเดินเล็กๆ กับห้องไม่กี่ห้องเอง
ๆใช่เลยครับ เป้าหมายคือความคงทนชั่วนิรันดร์ไม่ใช่เพื่อการใช้งานเลย
แต่พอตัดภาพมาที่ตึกระฟ้า
โอ้โห พลิกความคิดจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
จุดเปลี่ยนสำคัญคืออะไรคะ
เหล็กกล้าครับผม เพราะเหล็กเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งแค่ตอนโดนกดเหมือนหินนะ แต่มันรับแรงดึงได้ดีเยี่ยมด้วย
อ๋อ คุณสมบัตินี้นี่เอง
ครับ มันทำให้เราสร้างสิ่งที่เรียกว่าโครงข้อแข็ง หรือพูดง่ายๆ ก็คือโครงกระดูกของตึกได้ น้ำหนักทั้งหมดจะถูกถ่ายลงมาตามเสาและคาน ไม่ต้องใช้ผนังทึบๆ มารับน้ำหนักอีกต่อไป
ก็เลยทำให้ข้างในตึกมีพื้นที่โล่งกว้างให้เราใช้งานได้เต็มที่
ถูกต้องครับ ดิฉันไปเจอตัวเลขที่น่าสนใจมากมาค่ะ เขาเทียบกันว่าเหล็กกล้ารับแรงอัดได้ถึง สี่ร้อย เมกะปาสกาล แต่หินปูนนี่ได้แค่ร้อยเดียวเอง
ต่างกันเยอะมากค่ะ
ต่างกัน สี่ เท่าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ และความเบาบางของโครงสร้างนี่แหละครับ ที่สร้างความท้าทายใหม่ที่พีระมิดไม่เคยเจอ
ปัญหาอะไรเหรอคะ คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า P Delta Effect ครับ
P Delta Effect
ครับ ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ เวลาเราพยายามตั้งไม้บรรทัดเหล็กยาวๆให้ตรง และเอานิ้วกดจากข้างบนลงมา
อ่ะฮะ
น้ำหนักที่เรากดลงไปนั่นแหละครับ จะยิ่งทำให้มันงอและหักง่ายขึ้น
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเสาของตึกสูงครับ ยิ่งตึกแกว่ง น้ำหนักของตัวมันเองก็จะยิ่งซ้ำเติมให้โครงสร้างชั้นล่างรับภาระหนักขึ้นไปอีก วิศวกรต้องคำนวณเผื่อจุดนี้ไว้เป๊ะๆเลย
โอเคค่ะ พอเราสร้างตึกให้เบาและสูงขึ้นไปสู้กับแรงโน้มถ่วงได้แล้วเนี่ย ปัญหาต่อมาที่รออยู่บนฟ้าก็คือลมใช่ไหมคะ
หนักกว่าแรงโน้มถ่วงอีกครับสำหรับตึกสูงๆเนี่ย
จริงเหรอคะ
จริงครับ และปัญหามันไม่ได้มาจากแค่แรงปะทะตรงๆด้วยนะครับ แต่มันมาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า vortex shedding
Vortex shedding อ๋อ ลมวนท้ายอาคารนี่เอง
ใช่ครับ ลองนึกภาพลมพัดผ่านตึกสี่เหลี่ยมดูนะครับ มันจะเกิดลมหมุนวนสลับซ้ายขวาสองข้างที่ด้านหลังตึก
แล้วมันจะดูดตึกให้แกว่งไปมาเหรอคะ
ถูกต้องครับ ถ้าจังหวะการเกิดลมวนมันดันไปตรงกับความถี่ธรรมชาติในการสั่นของตึกพอดีนะ
เกิดการสั่นพ้องหรือ resonance
ใช่เลยครับ ซึ่งมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนน่ากลัวได้เลย
โห ฟังดูน่ากลัวมาก แล้ววิศวกรยุคใหม่เขามีวิธีหลอกหรือป่วนลมพวกนี้ยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีเทคนิคเจ๋งๆ เยอะเลย อย่างเทคนิคแรกที่ว่าลบมุมเนี่ย มันทำงานยังไงคะ แค่ทำให้ตึกมนๆเนี่ยนะ ช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วยได้เยอะเลยครับ มันเหมือนกับการเปลี่ยนจากการตัดลมให้ขาด เป็นการค่อยๆแหวกลมออกไปด้านข้างแทน
อ๋อ ให้ลมมันไหลผ่านไปนุ่มนวลขึ้น
ครับ ไม่เกิดลมวนรุนแรงด้านหลังตึก อย่างตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่มุมตึกเป็นเหมือนขั้นบันไดย่อยๆ นั่นก็หลักการเดียวกันเลย
แล้วมันช่วยลดการแกว่งได้เยอะไหมคะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห แค่ปรับมุมตึกนิดหน่อยก็ได้ผลขนาดนี้เลย แล้วที่ดิฉันเห็นว่าล้ำมากๆ คือการบิดตึกเป็นเกลียว อย่างตึกชังไฮทาวเวอร์นี่แหละค่ะ อันนี้มันช่วยได้ยังไง
อันนี้ฉลาดมากครับ การบิดตึกเป็นเกลียวเนี่ย มันทำให้ลมที่ปะทะในแต่ละชั้นความสูง มันไม่พร้อมเพรียงกัน
แบบว่ามันไปป่วนจังหวะของลม
ใช่ครับ มันป่วนการเกิดลมวนท้ายอาคาร ทำให้ลมวนมันสลายตัวไปเอง ไม่สามารถรวมพลังกันสร้างแรงดูดมหาศาลได้
และผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะ
ตึกชังไฮทาวเวอร์ลดแรงลมไปได้เกือบหนึ่งในสี่และประหยัดค่าโครงสร้างเหล็กไปได้หลายสิบล้านดอลลาร์เลยครับ
โห ไม่ใช่แค่สวยงามแต่ฉลาดสุดๆ ไปเลย แล้วถ้าไม่ปรับรูปทรงล่ะคะ มีวิธีอื่นอีกไหม อย่างตึก สี่สามสอง Park Avenue ที่นิวยอร์กที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมตรงๆ แต่มีชั้นที่เว้นโบไว้เป็นช่วงๆ อันนั้นก็เพื่อสู้กับลมเหรอคะ
หลักการเดียวกันเลยครับ นั่นคือการเจาะช่องให้อากาศผ่าน หรือ porosity
ก็คือแทนที่จะปะทะลมตรงๆ ก็ปล่อยให้มันไหลผ่านไปเลย
ถูกต้องครับ เป็นการลดแรงปะทะโดยตรง แต่ถ้าทั้งหมดนี่ยังไม่พอ ในตัวตึกยังมีไพ่ใบสุดท้ายซ่อนอยู่อีก
อ๋อ ลูกตุ้มยักษ์ที่อยู่บนยอดตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ ที่นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปกัน
ใช่เลยครับ ลูกตุ้มเหล็กสีทองหนัก หกร้อยหกสิบ ตันลูกนั้น ที่เรียกว่า Tuned Mass Damper หรือ ที เอ็ม ดี
หน้าที่ของมันคืออะไรคะ
มันคือยาแก้เมาให้กับตึกทั้งหลังครับ เมื่อตึกแกว่งไปทางซ้าย ลูกตุ้มจะเหวี่ยงมาทางขวาเพื่อหักล้างพลังงาน
ทำให้การสั่นสะเทือนลดลง ดูพีระมิด ดิฉันทึ่งกับความแม่นยำของฐานรากของพวกเขามาก
มันน่าทึ่งจนไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ ฐานของมหาพีระมิดคูฟูเนี่ยขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลประมาณ สิบ สนามต่อกันนะ
ใหญ่มาก
แต่ระดับความสูงต่ำของพื้นฐานหินทั้งหมดต่างกันไม่เกิน สอง เซนติเมตร
สองเส้นทำได้ยังไงอะคะเนี่ย
เคล็ดลับของพวกเขามี สอง อย่างครับ อย่างแรกคือการใช้น้ำเป็นเครื่องมือวัดระดับ โดยการขุดร่องน้ำเป็นตารางแล้วเทน้ำลงไปเพื่อหาแนวระนาบที่สมบูรณ์แบบ
โห ง่ายๆ แต่ฉลาดมาก
แต่อย่างที่สองสำคัญกว่า คือพวกเขาเลือกทำเลได้อัจฉริยะมาก คือขุดทรายออกไปจนเจอชั้นหินดาน หรือ bedrock ที่แข็งโป๊ก
อ๋อ ก็เลยเหมือนกับว่าพีระมิดทั้งหลังตั้งอยู่บนฐานหินธรรมชาติขนาดมหึมาได้โดยตรงเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคะ พีระมิดโชคดีที่ตั้งอยู่บนหินแข็ง แต่ตึกอย่างเบิร์จคาลีฟาที่สร้างบนทะเลทรายนี่ มันไม่จมลงไปหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ
ดิฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะเอาตึกหนักขนาดนั้นไปวางบนทรายได้ยังไง
คำตอบคือ เราไม่สามารถวางมันบนทรายได้ครับ แต่เราต้องส่งน้ำหนักของตึกลงไปให้ถึงชั้นหินที่อยู่ลึกลงไปใต้ผืนทรายหลายสิบเมตร
ด้วยอะไรคะ
ด้วยสิ่งที่เรียกว่าเสาเข็มครับ อย่างกรณีของ Burj Khalifa เขาใช้เสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็กเกือบ สองร้อย ต้น แต่ละต้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางเมตรครึ่ง แล้วก็เจาะลึกลงไป ห้าสิบ เมตร
ห้าสิบ เมตร
ครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็ถูกยึดไว้ด้วยฐานรากแพที่เป็นแผ่นคอนกรีตหนาเกือบ สี่ เมตรอีกที
โห เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีเพื่อสร้างฐานที่มั่นคงบนพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวยเลยนะคะ
ใช่ครับ
พอพูดถึงสเกลงานแล้ว ดิฉันไปเจอข้อมูลมาว่า ในการสร้างมหาพีระมิดให้เสร็จใน ยี่สิบ ปีเนี่ย ต้องมีการวางหินหนึ่งก้อนที่หนักเฉลี่ย สองจุดห้า ตัน ทุกๆ สองถึงสาม นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
อีกนะคะ แล้วเขาทำไปได้ยังไงกัน
นี่แหละครับ คือความสุดยอดของการบริหารโครงการในยุคโบราณ มีการยกย่องให้อิมโฮเทป สถาปนิกผู้สร้างพีระมิดขั้นบันได เป็นบิดาแห่งการบริหารโครงการเลยทีเดียว
เขามีการวางโครงสร้างองค์กรที่ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ชัดเจนมากครับ ฟาโรห์คือสปอนเซอร์ ตัวเขาคือผู้จัดการโครงการ และมีทีมอารักษ์คอยจดบันทึกข้อมูลทุกอย่าง เหมือนทีมแอดมินเลย
แล้วแรงงานล่ะคะ
ที่สำคัญคือ แรงงานไม่ใช่ทาสนะครับ แต่เป็นเกษตรกรที่ว่างเว้นจากการทำนาในช่วงน้ำหลาก เป็นการบริหารทัพทรัพยากรมนุษย์ที่ชาญฉลาดมาก
แล้วเรื่องการยกหินขึ้นที่สูงล่ะคะ นอกจากทางลาดแล้ว ดิฉันเห็นว่ามีทฤษฎีใหม่ๆ ที่พูดถึงการใช้แรงดันน้ำหรือระบบคล้ายๆลิฟต์ไฮดรอลิกด้วย
เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจแต่ยังถกเถียงกันอยู่ครับ ซึ่งมันต่างจากยุคนี้โดยสิ้นเชิงที่เราใช้ Tower Crane ทำงานแทนทั้งหมด
และการบริหารโครงการก็เปลี่ยนไปใช้ซอฟต์แวร์แทน
ใช่ครับ หัวใจยุคใหม่คือซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า บิม หรือ Building Information Modeling มันคือการสร้างตึกทั้งหลังขึ้นมาในคอมพิวเตอร์แบบสามมิติ
ทำให้วางแผนได้ทุกขั้นตอนเลย
ทุกขั้นตอนครับ จัดการขนส่งวัสดุแบบ just in time คือสั่งของมาให้พอดีใช้ในแต่ละวัน ไม่ต้องกองไว้หน้างานที่แคบๆ กลางเมืองใหญ่
ทั้งหมดที่คุยกันมานี่คือวิธีการนะคะ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือทำไปทำไม ทำไมต้องสร้างให้สูงขนาดนั้น ซึ่งดูเหมือนว่าเหตุผลเบื้องหลังของพีระมิดกับตึกระฟ้าเนี่ยจะอยู่กันคนละโลกเลย
คนละโลกจริง ๆ ครับ พีระมิดคือสถาปัตยกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยความเชื่อและอุดมการณ์
มันคือประตูสู่โลกหน้า
ใช่ครับ เป็นเครื่องการันตีว่าฟาโรห์จะเป็นอมตะ และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของรัฐอียิปต์ จะเห็นว่ามันถูกสร้างมาให้เป็นของแข็งทึบ ไม่ได้มีไว้ให้คนเป็นๆเข้าไปใช้งานเลย
แต่พอว่าเป็นตึกระฟ้า มันเกิดจากความจำเป็นทางกายภาพ และแรงขับเคลื่อนทางทุนนิยมล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ล้วนๆเลยครับ ตารางเมตรถูกคิดมาแล้วว่าจะสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจได้เท่าไหร่ นอกจากประโยชน์ใช้สอยโดยตรงแล้ว มันยังเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจด้วย
การมีตึกที่สูงที่สุดในโลกเพื่อแสดงสถานะ
ใช่ครับ มันกลายเป็นเครื่องมือทางการตลาดชั้นเยี่ยม เพื่อดึงดูดการลงทุนและการท่องเที่ยว เหมือนที่ตึกทวินแฟลตเพโตรนัสทำให้คนทั้งโลกรู้จักมาเลเซีย
หรือเบิร์จคาลิฟาที่กลายเป็นภาพจำของดูไบไปแล้ว
นั่นแหละครับ
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอาจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนจากหินเป็นเหล็กนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนนิยามของความอมตะ
อืม น่าสนใจครับ
สำหรับพีระมิด ความอมตะคือการคงอยู่ของโครงสร้างชั่วนิรันดร์แต่สำหรับตึกระฟ้า ความอมตะของมันคือ กระแสเงินสดหรือ cash flow ที่มันสร้างได้
โห
ตึกอาจจะถูกทุบทิ้งในร้อยปี แต่ตราบใดที่มันยังทำกำไรได้ มันก็ถือว่าเป็นอมตะในโลกทุนนิยมแล้ว
เป็นการสรุปที่เฉียบคมมากครับ และมันก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก คือเรื่องความยั่งยืนและอายุขัย
ใช่เลยค่ะ พีระมิดอยู่มา สี่พันห้าร้อย ปีแล้ว ส่วนตึกระฟ้าส่วนใหญ่มีอายุการใช้งานทางเศรษฐกิจแค่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเทคโนโลยี สี่พันห้าร้อย ปีก่อนมันยั่งยืนกว่าเทคโนโลยีล่าสุดของเราอีกนะคะเนี่ย
มันฟังดูย้อนแย้งนะครับ
ย้อนแย้งมาก ๆ เลยค่ะ เราก้าวหน้าขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าในแง่นี้
เป็นคำถามที่ท้าทายมากครับ ถ้ามองในมุมของวัสดุ พีระมิดยั่งยืนกว่าจริง ๆ เพราะมันสร้างจากหินธรรมชาติ ซึ่งทนทานมาก และมีสิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนแฝง หรือพลังงานที่ใช้ในการผลิตวัสดุ ต่ำกว่าเหล็กกับซีเมนต์ที่ต้องใช้ความร้อนมหาศาลในการผลิต
แต่ตึกระฟ้าสมัยใหม่ก็กำลังพยายามจะยั่งยืนมากขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนในรูปแบบของตัวเอง
พัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างคะ
เราเริ่มเห็นนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นเยอะมากครับ เช่น คอนกรีตที่ผสมแบคทีเรียเข้าไป เพื่อให้มันซ่อมแซมรอยร้าวของตัวเองได้
โห คอนกรีตมีชีวิต
หรือการกลับมาใช้ไม้เป็นโครงสร้างหลักสำหรับตึกสูง ในรูปแบบที่เรียกว่า mass timber ซึ่งเป็นวัสดุที่ปลูกทดแทนได้ และที่สำคัญคือการออกแบบอาคารเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าในตัวเอง
ด้วยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไปกับผนังกระจกเลย
ใช่ครับ มันคือความพยายามที่จะเรียนรู้จากความทนทานของอดีต มาผสมผสานกับประโยชน์ใช้สอยและความจำเป็นด้านพลังงานของปัจจุบัน
จากกองหินที่สร้างเพื่อวิญญาณของคนคนเดียว สู่โครงเหล็กที่สร้างเพื่อการใช้งานของผู้คนนับหมื่น จากความศรัทธาในโลกหน้า สู่ความจำเป็นทางเศรษฐกิจในโลกนี้ เป็นวิวัฒนาการที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์เราได้อย่างชัดเจนจริง ๆ นะคะ
แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปนะครับ หัวใจของงานวิศวกรรมยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
คืออะไรคะ
นั่นคือการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยและมั่นคง ภายใต้แรงกดดันมหาศาลจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแรงโน้มถ่วงหรือแรงลม สิ่งที่เปลี่ยนไปคือวัสดุ วิธีการ และที่สำคัญที่สุดคือแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังความทะเยอทะยานนั้น
ในขณะที่มนุษย์เรายังคงมุ่งหน้าสร้างให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนบางคนพูดไปถึงลิฟต์อวตารแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ได้คิดกันก็คือ สุดยอดสถาปัตยกรรมในอนาคต ควรจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์เหมือนพีระมิด หรือควรจะเป็นโครงสร้างที่สามารถปรับเปลี่ยนและรีไซเคิลได้ไม่สิ้นสุดเหมือนสิ่งมีชีวิต
อืม น่าคิดนะครับ
บางทีความทะเยอทะยานขั้นสูงสุดอาจไม่ใช่แค่การพิชิตความสูง แต่อาจเป็นการพิชิตกาลเวลาและความสิ้นเปลืองไปพร้อม ๆ กันก็เป็นได้ค่ะ